ขอเชิญร่วมงานวันลอยกระทง ร่วมสืบสานประเพณีไทยในวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ วัดดอนใหญ่ คลอง 8 ลำลูกกา ปทุมธานี ตั้งแต่เวลาช่วงเย็นเป็นต้นไป ภายในงานมีกิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศ เวลา 18 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา มีมหรสพชมฟรี มีกระทงจำหน่าย มีบูธร้านค้าต่างๆ ท่านใดสนใจร่วมออกบูธขายของ สามารถติดต่อได้ที่วัดดอนใหญ่ เกณฑ์การสมัครหนูน้อยนพมาศ ท่านใดที่สนใจต้องการส่งหนูน้อยเข้าร่วมประกวด มีการประกวด 2 รุ่น รุ่นอายุ 5-7 ปี และอายุ 8-12 ปี สามารถมาสอบถามและสมัครได้ที่โรงเรียนวัดดอนใหญ่ หรือวัดดอนใหญ่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ชิงเงินรางวัลที่ 1 3,000 บาท รางวัลที่ 2 2,000 บาท และรางวัลที่ 3 1,000 บาท รางวัลชมเชย 500 บาท จำนวน 5 รางวัล รุ่นอายุ 5-7 ปี เริ่มประกวดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา และรุ่นอายุ 8-12 ปี เริ่มประกวดตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาค่ะ